สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องแม่อานนท์อีกแล้ว โอ้ย มาพ้อกับอานนท์น้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาถามเบิ่งเพิ่นเนาะ ปะเพิ่นนอนนากับแม่ตู้เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย <laughs> อานนท์ อานนท์เอ้ย ใช่นะลูก งอกแม่ไปจัก อันนี้บ่ อานนท์เอ้ย สวัสดีครับป้าลุงนะลูก โอ้ย สงสัยงอกแม่แล้วพี่น้องเอ้ย ปะเพิ่นนอนนานำแม่ตู้ มากะสวยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น
มาจ่ายเร็ว
ฮะ
มาจ่าย
ไผให้นะ นุ่นบ่ลูก
นุ่นนี่มาจ่าย
โอ้ บ่เห็นแม่มานี่ นุ่นสิให้แม่นบ่ ฮะ ถ้าแม่บ่มานี่ นุ่นสิให้บ่ จะเว้าน่ะ แบบนี้บ่ลูก
แม่บ่มานุ่นจ่าย
เอ้ย ใช่เว้ากันวานนี่ว่าเก่งจ้ะ สินอนนำแม่ตู้ว่ะ <laughs> เอา สวัสดีครับป้าลุงก่อนเร็ว คนเก่งไว้ สบายดีครับ สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
สวัสดีป้าลุง
นบมือพร้อม สวัสดีครับ
สวัสดีป้าลุง
โดย สบายดีพร้อม สบายดีป้าดุง
สบายดีป้าลุง
มา แม่สิสัมภาษณ์เด้อ นอนนาคืนนี้เป็นแนวใด นอนม่วนบ่ ฮะ
บ่ม่วน
บ่ม่วน ฮ้อน
ฮ้อนจะจื้อ
บ่ได้มีพัดลมบ่ซะอยู่นาน่ะ จังว่าฮ้อนนะลูก
หึ บ่ได้มี จะลม
เอาแล้วเฮ็ดแนวใดซะ
ปั่น จะลมปั่น
มันเป็นแนวใด โอ้ พัดลมปั่นเบิดแบต มันเป็นแนวใดพัดลมปั่นน่ะ แม่ตู้จับมาวีเอาสิบ่
ตู้จับวีเอา
แม่ตู้เอากระดาษอันกล่องมาม่ามาวีเอาสิ พัดลมปั่นเบิดแบตน่ะ ฮ้อนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นอนนาฮ้อนเพิ่นว่า บ่าแลงนี่สินอนอีกบ่
แม่นี่จะลมปั่นแม่นี่
โอ้ แม่ตู้เฮ็ดแบบนั้นบ่ลูก
แม่นี่จะลม
แบบนี้ แบบนี้เพิ่นว่าแม่พัดลมปั่นนะแบบนี้ เออ แม่ตู้เอากระดาษจับมาวีให้เจ้าแล้วลูกบ่ โอ้ย พัดลมปั่นแม่ตู้เฮ็ดคักอีหลีบาดนี่ บ่าแลงนี่สินอนอีกบ่ บ่าแลงนี่
บ่นอนอีก
ใช้หันหน้ามาอยู่บ่ คักๆอยู่
บ่นอนอีก
ว้า น่ะย่องคิ้วเอิ้นถามเลย ให้ย่องกินเบิดบ่หอยนะลูก หึ
กินบดเลิศหน่อยนะ
กินเบิดโลดพุ่นน่ะ เจ้าอย่าถามเด้อบัดนี้เด้อย่องกินเบิดเด้อ โดย เพิ่นบอกเลยกินโลดเพิ่นบ่ถามหาหรอก
อย่าเมื่อ
ไส
อย่าเมื่อ
ยังเมื่อบ้านนะ เอ้าบ่นอนนานะแม่ตู้อีกบ่ซะ เอ๊ะ
นอนนาน้ำในตู้อีก
นอนเป็นหยังลมเย็นดีอยู่หั่นน่ะ บ่มีพัดลมก็ลมเย็นดีอยู่ละวะ เป็นแนวใดสรุป บ้านก้าเฮาแล้วแหละ ฮะ
ลมปั่นแบบนี้น่ะ
โอ้แม่ตู้เฮ็ดแบบนั้นบ่พัดลมปั่นน่ะ เออแม่ตู้เอามือเฮ็ดซั่นแหละเฮ็ดซี่บ่ แม่ตู้เอามือเฮ็ดซี่
มันมอด
<laughs> อันนอนๆน่ะมันยังปั่นอยู่บ่หรือว่าแนวใดดุ หรือว่ามันมอดน่ะบ่ <laughs> พัดลมปั่นเฮ็ดซี่น่ะพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นเห็นแม่ตู้วีเนาะพี่น้องเอ้ย แม่ตู้วีให้ นอนนาก็เลยวีเอาเลย อันนนเมื่อเช้านี่เจ้าเห็นบ่ลูกเห็นพ่อตู้บ้านก้าบ่ แม่มาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเวียกอยู่นำบ้านน่ะกะ
ไต่หน้าป้อม
ไถนาพร้อม
ไต่หน้าป้อมไต่หน้าป้อมไต่หน้าป้อม
ได้เฮ็ดหยังนำแน่ลูก
ไต่หน้าป้อมไต่หน้าป้อม
ไถนาแล้วเฮ็ดหยังนำแน่ บ้านเข้าบ่
บ้านเจ้า บ้านเจ้ากินเจ้า
บ้านเข้าแล้วก็กินข้าว ประตูคาดพร้อมบ่เห็นบ่ประตูดูดน้ำนะ ฮะ
เห็นเลย
เห็นบ่
ดูดแก้นนองน่ะ
ดูดอยู่นองมาใส่ใส่สรุป
ใจ
คือถึงแท้
มาใจให้หน้าเลย
ใช้พาแม่ไปเบิ่งอยู่หาอยู่หม่องใดดุ แม่ตู้เฮ็ดก้าแล พาแม่ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งตะกร้าว่าไปเบิ่งหม่องอนนท์ หว่านก้าซอยประตูเมื่อเช้านี่ปะ แม่มาบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันซ้ำ มาบ่ทันอนนท์น้อยหว่านก้าซ้ำ เพิ่นสิพาป้าลุงไปเบิ่ง ตะกร้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย อย่าไปใกล้สร้างเด้อเด้อ
อย่างเลย
สร้างมีน้ำเล็กน้อยตกลงไปหายใจบ่ได้บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ด้วย อย่าไปใกล้มัน พอตู้อ้วนเฮ็ดประสังเด้พุ่น
แล้วต่อคือเก่าหั่นแหละ
เหลาตอกเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
โดย สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
อืม
มายังลูก
นี่ก็เราตอกนั่งเผาตะกร้ามันนี่ก็
เด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลงทุนดีดอ
ว่านก้ามือแรกก็เลยไก่มันยัง บ่ฮู้จักบ่อนนั่นน่ะมันอยากมาบ่ก็มันเคยหากินนี่มันนั่งเผา
อยู่ใกล้เถียงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพราะว่าก้ายังบ่ทันได้แตกยังเป็นมิดข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังเป็นมิตรข้าวอยู่ก็เลยหักใส่ไก่บัดนี้
ยันเพิ่นมาจิกกินเนาะ
<laughs> ย่านเพิ่นมาจิกมาพ้อแล้วมันสิยากหั้นนะ
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆเถียงพี่น้องเอ้ย กำลังบานคือห่างแท้บ่
เออมันก็สอบหนึงก็เบิดเท่านั้นนะ
สอบหนึ่งบ่ให้นี่นะ
แม่น
คือมีแต่ห้อยตีนอ่างหมางอยู่
เออ ห้อยตีนพระบาทเนาะ
ห้อยตีนพระบาท อานนท์ใช่จะห้อยตีนเจ้าได้ลูก
มันดึบแล้วเชียว
มันดึบได้บ่จ้าห้อยตีนคนน้อยนะ เห็นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นบานก้านำแม่ตู้เพิ่นว่า อย่าเอาลงลูกมันแข็งเลยฮะ เฮ็ดเป็นห้อยตีน มันบ่เป็นแล้วบัด พี่ขึ้นมาพี่ลูกบัดนี้ป้าไปอยู่โฮมป้าบัดนี้ป้าแม่เห็นแล้วบัด ขึ้นมาพี่ลูกเออ ฮะ มันยังพุ่นน่ะห้องน่ะอากๆอยู่นั่น น้ำบกได้เห็นมิดเข่ากักซากอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ที่คักอีดีบัดมาแถวนี้ที่อยู่ได้เพาะ ที่อยู่มาแถวนี้เนาะ กำลังตกได้ตาหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยว้ายบ่ลงพลาดพลาด
อย่าลงลูกอย่าลงพลาด
ว้ายพลาดมันเป็นขี้ตมลูกน้ำกำลังบกห่านเปื้อนแล้วปะเมื่อหลังปะ เอ้ยป้าลุงเห็นแล้วสิ ผลงานอนุนน้อยบ้านก้าแต่เช้าพู คักอีดีคักอีดี <laughs> ถามเพิ่นว่านอนนำประตูอีกบ่ว่าบ่เพิ่นว่าฮ้อนเพิ่นว่า
แม่นบ่บ่นอนบ่มื้อนี้ ฮ้อนบ่
เพิ่นว่าฮ้อนเพิ่นว่า
สรุปแล้วอานนท์สิมานอนนำพ่อแสนอยู่บ้านมีพัดลมแม่นบ่
มีพัดลมปั่น
เออมีพัดลมปั่น
เพิ่นบ่นอน
เมื่อคืนนี้ได้นอนนำพัดลมยังซะคืนนี่
นอนนำพัดลมหมุนแนวนี้เพิ่นน่ะ
ฮะ
หมุนแนวนี้เพิ่นน่ะ
เออพัดลมตู้เต้นบ่บีน่ะ
<laughs> พัดลมหมุนแนวนี้เพิ่นว่า
<laughs>
เบี้ยผักแวนเกิดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาอยากเอาออกเฮาต้องหาส่วนออกตั้งแต่มันน้อยสิได้เนาะพ่อเนาะ
บ่เป็นหยังดอกแถวนี่
มันบ่แม่นตะกร้าวะติ
ยามนั้นเขาเหยียบตายเบิด
เบี้ยผักแวนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่เอาออกกับเพิ่นก็ญาติอาหารข้าวอาหารก้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ หั่นพระราชขี้ตมนะกินนี่ไปพระราชขี้ตม ป้าไปล้างก่อนลูกป้า ไปล้างแข้งก่อนป้า จักหน่อยไปบงผักนำแม่ตู้ได้นี่นะ 4 โมง 25 26เลย 4 โมงสิเข้า 4 โมงครึ่งเลยได้ ไปหาบงผักไปลูกไป บงผักบัวนำแม่ตู้ แม่ตู้ซ่อมผักแล้วล่ะบ่เนาะ ถือคุไปบงผักแล้วพี่น้องเอ้ย อานนท์สิไปบงผัก คุใหญ่กว่าคน แม่ตู้ซ่อมแล้วพอดีผักกะ ไปย่าง บ่ใส่เกิบบ่ลูก
ผักบงหญ้าเนาะ
โดย
สบายดี ไปแล้วพี่น้อง ไปบงผักนำกันมื้อนี้
โดย หัวยุงหัวยองแม่ตู้กะ เอา อานนท์นี่อะ ลมดีแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
หมวกนำแม่นะ เกิบนะ
เอาหมวกพร้อมลูกอะ เกิบบ่เห็นจะเกิบไปใส่
อ่ะ พอตู้ไปไว้
เห็นแต่หมวก พอดีละบงผักแล้วกะไปล้างแข้งล้างขา โอ้ มื้อเช้านี่พ่อตู้มาดูดน้ำนี่บ่ลูก
นี่พ่อตู้มาดูดน้ำ มาพี่ลูก
ปะปู แม่ตู้หดก่อนลูก มีน้ำอยู่บ่ซะแม่ ค่อยย่างลูก พุ่นบ่บงตัวนั้นบ่ พุ่นได้ลูกเอ้ย นานนั่นได้ บ่แม่นนานนี่ได้ คู่ยังคู่มันบ่ซะนี่นะ เออ นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดหม่องปลูกข่าได้ ปลูกมัน ปลูกข่าก็กำลังซ่อมแซมแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ซ่อมต้นข่าออกเบิดแล้วก็รอให้เพิ่นโป่งใหม่เนาะ ฝนกำลังโฮยพี่น้องเอ้ย นะ โป่งมาใหม่ก็หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ซ่อมต้นเก่าออก มีแต่หมากหญ้า ค่อยย่างเด้อ ปลาใหญ่บ่อนได้มันดีใจเด้อค่ะ แต่ว่าฝนสิตกไปจักปลาใหญ่บ่อน ปะ ไปนำแม่ตู้พุ้นลูก ปะ ไปบงผัก โอ้ คนน้อยนี่เก่งอีหลี ถือคุผักมาจนตั้งแต่เถียงมาจนฮอดหนองเลย เอ้า มีแต่หนามแท้นี่เนาะ เกิบหาบ่เห็น โอ้ เพิ่นมานอนเย็น มาเถียงนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานอนเย็น แม่ตู้บงไว้น้อยหนึ่งเนาะ อันนั้นกับเพิ่นเฮ็ดอันกล้วยตูนอีกว่าแม่ กล้วยตูนปลูกมันเพิ่นอีกว่านี่ เอ้า เบิดลำมันเลยสะ ยังอยู่บ่ลำมันน่ะ โอ้ มันสีหัวใหญ่อยู่บ่อันนี้ มันคือดินแบบแข็งๆแท้
เบิ่งแน่ดูข่อยบงบ่แห้งเลย
ปู่หันมาทางนี้บงเรียบร้อยพี่น้อง ใช้ลูกกระดาบงให้เป็นแถวคือมีตู้พาเฮ็ดเนี่ยก็ลูกละ
เห็นบ่แม่พาเฮ็ด
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบงผักแล้วปู่
แต่สิงามเด้อ อ๋อ คักอีหลี
เอามือเสียบลงก่อน เอามือเสียบลงก่อนเลย จังบง นี่แม่สิบอกนี่ เอามือเสียบลงแนวนี้ลูก นี่อานนท์เอาอานนท์เป็นคนนี่มองแม่เสียบลงนะอานนท์เป็นคนปอนพักลงลูก นี่ปอนลงมองแม่เสียบลงนี่
บ่น้อย
มองนี่มันน้อยพ่นพี่เสียบลงพี่ เอาเพิ่นอยากเสียบลงมองเพิ่น
ตัวนี้
แล้วก็เอามือบีบสิลูกนี่
บีบ
บีบโดยเห็นแน่นั่นเลยลูกแล้วก็นี่พี่มาปอนพี่อีกบัดห่างโพดประจักอานนท์ มันต้องเอาเข่าหิมอีกได้เนาะ
ว่าไง
ทางปักไงหัวนนท์วะ อ้าวนี่ อ้าว เห็นบอกคุมมันเออแนวนั้นเลยลูกปอนลงแล้วก็บีบคือแม่บอกเมื่อกี้นี่ค่ะ
บี
มีการบี้อีก <laughs> บงบดโลดสามต้นหนึ่งลูกบงบดเลยให้มันใหญ่พร้อมกัน
เบียดคนเลย
นี่เอาลงใส่น้ำกันเลยนี่ ให้ใหญ่น้ำกันเด้อ
บีบอยู่เนี่ย
ให้เจ้าหักแพงกันเด้อเจ้าอันนนมาปลูกไว้เด้อเจ้านี่บีบสิลูก แนวนั้นให้ด้วย บ่มีหม่องตั้งกล้องสำเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเสียบลงตัวนี้บัดนี้ นี่ เด้ จื้อไว้เด้อเด้อมุมใดเจ้าบง โดยบีบบัดนี้ พี่บัดนี้ เบิ่งแม่สิมาเสียบหูนี่เบิ่งอึ๊บพี่ไอ้นนท์มาปอนตัวนี้ลูก แม่เฮ็ดโฮนไว้ให้ นี่ลูกอ่ะ ใกล้สิฮอดยามสิเข้าหน้าเวียกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมาบง พักไว้กินเนาะ จังหน่อยฮอดหน้าเวียกได้สิบ่มี พักกินพี่น้องเอ้ยเนาะสิบ่มีเวลาบง เพิ่นสิลงไปเอาน้ำพี่น้องว้าย โอ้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  โอ้ยสิหิวได้บ่ลูก อบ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  เบิ่งแม่ตักให้ มาแม่ตักให้เจ้ายืนถ่าอยู่นี่ เออยังเขนบ่ถึงแล้ว อึ๊บ ป้าแม่ผิวขึ้นให้ปะ แม่หิวขึ้นให้แล้วเจ้าจังโหดเด้อเด้อ ดึกดึกดึก ฮึบฮึบ ขึ้นปัง เกือบกับบ่ใช่คนน้อยเอ้ย อ้าว อึ๊บ เต็มบ่รอ <laughs> โอ้คักปัญญังหดหม่องเดียวบาน
หิวเอาได้ลูก
หิวเอาหดให้ทั่ว
ไม่ใช่โหดแบบนั้น เข้าไปนั่นมันก็ได้แต่บองเดียวเด้อ
ๆปุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะขมุกขมม นี่คือให้ได้ส่งนานบ่เบิดดอกบ่แม่ ต้นพักเบิดดอกบ่
เบิดเลย
หดแต่หม่องเดียวสั้นบ่สะดุ
ให้มันได้ช่วงงาน
แม่ตู้พาบง บงเพิ่นบงเนาะพี่น้องเอ้ย ต้นเดียว พุ่นได้ หดแล้วก็สิเอาไปบงได้พี่น้องเอ้ยพุ่น ตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดอย่างคัก เมื่อนี่บอกพ่อบ่ลูกมาอนุนบงพักวันนี้อนุนบานก้าพ่อบ่แม่มาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ทันตอนอนุนบานก้าซ้ำเมื่อเช้านี่
มาเช้าพุ่นเนาะอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่นุ่นนะ
ข้าแต่เฮ็ดเบียกอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮ็ดแล้วมาโลดอนุนเฮ็ดแล้วเบิดแล้วว่ะ อนุนบานก้าเบิดแล้วว่ะดินขี้ตมจนหมดดังดินครบพี่น้องเอ้ย
เต้เป็นเทเป็นช่างที่เกี่ยว
เพิ่นหันแล้วปลูกมากินนี่ฮะ <laughs> พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหดจนเบิด บัวหนึ่งเลยเพิ่นหดน้ำค่ะ มึงแม่ล้างมือหน่อยลูก เออ ตัวซอยบ่คือตัวป่วนนี่
ปวดแม่หลาย
<laughs> แม่สิยืนเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อ
มันเด็ดนะลูก
บงกับแม่ตู้เด้อ
เบิ่งลูกเบิ่งแม่บงเอ้า ขี้ขาดอันนี้
เฮ็ดว่านนี่บ่แม่นนานพักเพิ่น
เฮ็ดงาน ไปนะแม่เบิ่งแม่สิบง
ต้นหมากอันม่วงใหญ่เพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่หมากม่วงพันธุ์อยู่หน้าปูนะแม่
เออ
มีต้นเดียวแน่เนาะ
ต้นเดียว
ปีหมากม่วงอันใหญ่ๆอันที่ว่าอยู่หน้าปูแน่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าของเฮายังทันได้เป็นหมากพี่น้องเอ้ย โดย
น้ำ น้ำ
ใช้ลูก
น้ำอันนี้
บงแล้วก่อนลูกเฮาจัง เอาน้ำมาใส่อีก บงแล้วก่อน โอ้เก่ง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 เออหุ่นใหญ่นานเลยเนาะพี่น้องเอ้ยมาบงนานที่สองบาดนี้
บงคนละอันอันจีก
มา บงอันละต้นแล้วลูกเด้อไม่ตู้ว่าย่านมันบ่พอเนาะ บาดสิไปซื้อเอามาบงอีกย่านมันบ่มีขายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฮ้อนยามนี่ไผก็อยากบงพัก บงอย่างละต้นไม่ตู้ว่าประหยัดบง <laughs> ให้มันได้สองนานไม่ตู้ว่าโดย
บงห้างอะไรลูก
บงห่างๆบงห่างๆลูก เอามือจิ้มเห็นบ่มีตู้พาเฮ็ดนะลูกล่ะ เอามือจิ้มลงเอามือแย่ลง
เบิ่งแม่เฮ็ด นี่ครับ
มือแย่ลงแล้วก็ เอาต้นพักใส่ลูกเอาต้นพักใส่ ใช้ <laughs> สิแล้วง่ายอยู่บ่คนน้อยบงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นจิ้มไปเรื่อยๆแล้วหากบ่เอาใส่
จี
<laughs> จิ้มลงแล้วก็เอาผักปอนใส่แล้วลูกมันจังแล้วไปนำ จิ้มบ่เอาผักปอนใส่มันก็บ่แล้วจักเทื่อเลย
โอ้หมอนั่นกับเบิ่งแน่
พุ่น บ่แต่บักหมี
เฮ็ดคัก
ลงไปอาบน้ำแล้วก็มานอนอยู่นานพักพี่น้องเอ้ย
ดูเฮ็ดคักกว่าอานนท์อีก
<laughs>
อานนท์นั่งว่าช่อย นั่นดอกมานอนเต็งเนาะอานนท์
มา
เดี๋ยวอันเก่งนะ
บงพักน้ำมาพี่น้องเอ้ยเนาะมาบงกันต่อพี่น้องเอ้ย อึ๊บ คุณอนุน้อยเพิ่นก็ช่อยน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ขยำขยี้กันอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้จ้ะ ผู้ พักเขามันเป็นแบบได้นี่
งามันได้บ่งใช่ไหม นั่นน่ะยองคิวอะจ้ะ
มันคือเป็นแต่นี้ ต้นเป็นต้นเลยเนาะ
เฮ้ย
เอามาเลยแม่ลูกมันทีพอได้นะมันสิบ่พอนานพักเขาเนี่ย บ่พอไปหาคอไข่ใจไข่กลัวจ้ะไข่กลัวบุงห่างจ้ะ
ห่างกันยาวมันนะ
เบิดแต่บ่น้ำนานมัน
เบิดอ่ะ
ปุ่นไหนเพิ่นเอาไปเบิด เบิ่งแม่สิมาแบ่งเอาลูกมันทีโพด
นู่นเอาแบงเอาตัว
พี่เนาะ
เจ้าก็แบ่งเอาเท่านั้นเด้
บ่งผักยามแดงๆเนาะพี่น้องเอ้ยตะเว้นช่องใส่เหือแตกเหือแตน
นู่นปิดแบง
ปิดแบงบ่ลูก แบงออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยันบ่พอ
ปิดแบง
อืมหยิบแบ่ง
ปิดแบงเอาไหม
หยิบแบ่ง
ปิดแบงเอาไหม ไหนน่ะมือเพิ่นกำไว้อีกแล้ว กอคือสิใหญ่ขนาดเลยเนาะ
เพิ่นน่ะหอมหำอยู่หิมมันน่ะตัวหิมน่ะ หิมแคบหนาวเข้ามาแล้วเนี่ย
เนาะ
แคบเกิน
นี่ก็ ยันบ่งาม
เฮ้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 
ให้ดู
เฮ้เฮ้
มันบ่พอได้ไหมได้ตอกได้มาหาแซมดิ
อ่ะยามัน
แต่มันดอกเนาะ
ห่างหิงไป
มา ลงไปเอาน้ำมาหดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยุบ จึ๊บ มาตักเอาน้ำลูก ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
แมน
ได้หดตัวนี้พร้อมได้นุ่นเอ้ยมาตักพี่ดูนะ โอ้บ่มีท่าน้ำเลิกน้ำสิเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อ ดัง ห้ากัน
ฮึบ มาพี่ดูได้
ลบเด้อตกเด้อลูกเด้อ
ฮึบฮึบ
พลาดเด้อ
พี่ หนาหูแมงกิโล
งอแม่นะลูกหูรัก
งูรักคู่อ่ะลูกเอ้ย
ไปจกกุทีบได้มีแมงมีงูมีเงี้ยวนะ
รวมเบิดสี่นาไอ้สี่บัว บัวละไอ้นานละสองบัว <laughs> ตอนนี้ดินพันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยป้าเดี๋ยวเฮาลงไปโฮดตัวอันนานลุ่มกันเลยเนาะ
โอ้ชอกแม่ลูกสิกิ่งลงมาละบาด <laughs> กิ่งลงกันนะ
ผู้อยากซอยก็อยากซอยพี่น้องกันเนาะ
บงมุงนี่
ที่บางโมงเท่าไหร่ลูกยังโมงแล้ว พิจารณาเหิงเติบ
จักโมงลูก
5 โมงนี่
อุ้ยเมียนอีหลี5 โมงยัง5 โมงยัง4 นาทีพี่น้องเอ้ย
โมงยัง 4 นาที
โอ้ฟังเป็นอีหลีเนาะ
เก่งอยู่ดีติ
เก่งอีหลีนี่
ตัวนี้ว่าดิ
ตัวนี้ว่ะ อันนี้เพื่อนน้ำขึ้นมานี่มันท่วมเบิดบ่เนาะ ฝนตกแห้งๆนี่เดือน7
เลือดแปดผู้มันสิถ่วมมาแต่เก่ากะ
เดือน8บ่ ก็อยู่ได้หลายเรือนเติบได้แหละเนาะ
ตัวนี้เบิ่งแม่ตัวนี้
โอ้ตอนนั้นก็มีบ่ลูก แต่ บัวหนึ่งพ่ออยู่บ่แม่
พอ
เจ้าหดเสาแรงบ่เนี่ย
เศร้าได้
เสาแรงเนาะ
มันติดก่อนจัง
เอาน้ำ
มันติดก่อนจังเอานะว่าจากมันสิพาเพิ่นลงพุ่น น้องอานนท์
บ่ได้บ่ได้
บางเพิ่นพาเอาบ่เอา
ต้องเอาอยู่พี่
โอ้ย แจ็คกัน กงยิ้วแล้วผ้าไหลอยู่กลางน้อง <laughs> ผู้ออกลองนั่นน่ะอันนั้น
จะได้อาบน้ำก่อนเมื่อบ้านแล้วเนาะ ตัวนี้นานน้อยเนาะตัวนี้
นานน้อย
ผักหอมยังไม่ทันได้มีเลยเนาะแม่เนาะ
บ่
ผักหอม อันนี้คือบงผักไว้แบบ กินประจำเนาะพี่น้องแบบผักตัวใดที่ว่าเฮากินประจำเฮาก็สิบงใบนะ พดผักดวนหน้าดวนนั่ง เหือกันเต็มอยู่พี่น้องเลย แสบตา เหือเข่าตา โอ้โอ้
โอ้ยชูขึ้นชื่อกับชิลบ
เฮ้ยอันนู้นเลย
ปากอยู่
ดูตัวนี้จังวุด
อยากคดน้ำหลังอีกได้พี่น้องเอ้ย
ก่อนได้แม่ฮดมันเบาก่อนลูก
เพิ่นอยากซอยเมตู้พี่น้องเอ้ย
มันเบาก่อนแม่สิหาฮด
โดย
มันเปียกแล้ว
ตอนนี้ก็ตะเวนแดงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปรอนมันจะไปรอนมันลูก
ตะเวนแดงนะพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะเฮาก็สิพากันเดินทางกลับบ้านกับอนุนน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าไปฮดทั้งผุด ฮดทั้งฮับบุงก่อนแม่
หรือว่าอนุนน้อยสินอนหน้านะแม่ตู้บ่ลูก
ฮด หานแม่พ่ออยู่มันนัก
ฮะ มันยังนักอยู่แม่ตู้ฮดเบิดนั่นให้นั่นก่อนยังเดือนหน่อยๆก่อน โอ้นนน้อยก็เก่งได้พี่น้องเอ้ยน้ำบักลายย่อก็ได้
ไปบัดนี้ไปเมื่อ
ไปเมื่อบัดนี้ลูกละ คอยย่างเด้อเด้อเบิ่งน้ำน้ำเด้อเจ้าบ่ถือเกิบนะ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งเฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง กราบขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแม่อนนท์ไปเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ